สำบายดี เอฟซี ทุกหม่องทุกบ่อนที่ฮักแพงเนาะพี่น้อง ตอนนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจโบเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาขนเฟืองพี่น้องเอ้ย ขนเฟือง ฮุบเฟืองพี่น้องเอ้ย สีข้าวก็สีบ่ถืกบ่อนเฮ็ดฮั้ว สีบ่ถืกบ่อนเก็บฟางเนาะ เฮาก็สิฮุบพี่น้องเอ้ย ฮุบฟางจากตรงนี้ มาใส่ตรงนี้บ่อนที่เคยเก็บ ตอนนี้เฮาก็ฮุบได้หลายเติบ เดี๋ยวมาเบิ่งสาวบัวพา <laughs> เฟืองสิทับคอสาวบัวพาตาย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ฮุบเฟืองซอยแน่
สามีก็จักไปทางใด เอา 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 ฮอดบ่ ฮอดบ่ เฟือง สบายดีอีกเทื่อพี่น้อง มื้อนี้เจโบสิฮุบเฟืองเข้าไปเก็บไว้เนาะ ไว้ให้งัวเฮากินเนาะ ไว้ให้งัวกินยามนา
เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาแล้ว พี่น้องเอ้ย ว่าลำบากแล้วยังมาฮุบเฟืองอยู่พี่น้อง ยังมาลำบากฮุบเฟืองอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่งกองบักใหญ่พากันฮุบเพื่อสิแล้ว บัดฮุบแล้วก็ได้น้อยเดียว
ฮุบได้หรือเปล่า โอ้ย มันสิฮุบได้อยู่บ่
ไผใจดีกับฮุบซอยนะพี่น้อง
บ่เห็นทางย่าง
เบิ่งพี่น้อง เสียงลมก็อาจสิแฮงแน่เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้มีลม พี่น้องเอ้ย เอฟซีคนใดก็อันติดต่ออันหาสามีใหม่ให้สาวบัวพาหน่อยเด้อพี่น้อง บ่ไหวแล้วผัวเก่านี่พี่น้องเอ้ย
นอนแต่เว็นเนาะ
นอนแต่เว็น นอนเว็น เอิ้นก็ยาก ปลุกก็ยากพี่น้องเอ้ย สาวบัวพาว่าสิเอาน้ำมันแอดซังราดเลย ขี่รถกระไพใส่เลยพี่น้องเอ้ย บ่ ส่วนหลายนี่อันเมียใหญ่เผาเมียน้อย บัดนี้ เมียเผาผัวพี่น้องเอ้ย เผาย้อนหยัง ใส่ยาก ปลุกยาก ขี้คร้านพี่น้อง สิเอาน้ำมันแอดซังราดอยู่ด้วยกระไพเฉยเลย มันใส่ยาก น้ำมันแอดซังราดมันเลยพี่น้อง ผัวคนใดน่ะ เบิ่งโตการเด้อพี่น้อง สาวบ่พาบอกเลย ผัวคนใดใส่ยาก บ่ต้องยากพี่น้อง บ่ต้องเว้า น้ำมันหลายความ น้ำมันแอดซังลาดมันโลดพี่น้อง กาส่วนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้แอดซังอย่างเดียว กาส่วนก็ได้ เบิ่งท้องฟ้านะพี่น้อง ปู ครึ้มแกแดดอยู่หน่อยหนึ่งนะพี่น้อง ลมอื้อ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 อยู่
มันหมอยจุ่มลงมาแล้ว มันไปถีบมันลงมา
ข้อยก็สิเป็นมือกล้องบ่ซิงหึงเลยนะพี่น้องเนาะ อู้งานไปนำ ป้าให้สามี สามีหากะลุกมาให้สามีฮุบพี่น้อง อู้งาน อิหยัง เหยียบหยังบาด ฮะ เหยียบหยังก็ โอ้ย หากะฮุบเฟืองบาทเดียวพี่น้อง หากะฮุบเฟืองบาทเดียวว่าขาผลิกพี่น้อง เบิ่งผัวข่อยดูพี่น้องเอ้ย ฮุบเฟืองบาทเดียวบอกว่าขาผลิก สร้างเป็นบาทนี่
ไม่ขี้แบะบ่ผัวมึง บ่พา
สงสัยอยู่ ฮุบเฟืองบาทเดียวบอกว่าขาพลิกพี่น้องเอ้ย ข่อยก็งึดเด้
ปลุกข่อยสิตื่นมาแล้วพัดบ่
แล้วเบิ่งข่อยฮ้องจนเสียงแหบเบิดพี่น้องเอ้ย เพื่อสิปลุกผัวได้ มาลุ้นกันพี่น้องว่าสิฮุบแล้วหรือบ่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็ลุ้นกันไปเรื่อยๆว่ามันสิแล้วหรือบ่กองเฟืองเนี่ยพี่น้องเอ้ย ฮุบไปนี่เนาะ
เป็นสอบอยู่แล้ว โอ้ย มันแม่ฮุบใส่กัน
ฮุบใส่แล้วสิสูงแล้วบาดพี่น้องเอ้ย เอาสูงมาฮุบใส่วิธีใหม่ เออ แล้วไว้บาด เดี๋ยวที่จะสูงน้อยโพดเนาะ
เคยถ่ายยูทูบซื่อๆ แล้วหงายหลังอยู่
บ่เคย
หมู่เฮ็ดเวียกแล้วจับแต่โทรศัพท์ พี่น้อง
ว้าว มึงนอนได้บ่นั่น
มึงนอนกูฮุบเด้
ตอนเขาตื่น เขาตื่นตอน
หมากนั่นแมวสุกหรือยังวะนี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เขาเหียโพเหียโพเนาะ
เขาออกอะไร
นักบ่นักเยอะ
ปาดโธ่คุณ บ่ได้กระเดียคุณ
ใช่ป้า
ปาดโธ่
โธ่เบิ่งนะพี่น้องเขาคือเหียโพเหียโพแทน
คุณ พี่น้องเอ้ยออกมาได้เพื่องหาก็เห็นพี่น้อง มาฮุบเพื่องจะได้หัวเขาออกผู้พี่น้องเอ้ย
โธ่ เขาเหียลาย
คือเรากระเดียแท้นี่
หงสีอีตาอีตาอัน ว้าทิ้งโธ่ เขาเหียลายอีหลี มาฮุบเพื่องจังเห็นพี่น้องเอ้ย มันเป็นทะเลสอบไปจะเหีย
มา
ป้าเท่าไก่นี่
จะเบิ่งดูกูแถวในเพื่องนี่
บัวบัวบัว
ฮะ
ขึ้นไปอยู่เพิ่งลงมาก่อน
เขาหล่นเหียลายเลยเนาะมันออกเขามันออกในเพื่องเนาะ โพดโพ โอ้ยเสียดายเขาเด้ จำพ่อเขากูจังได้หน่อย มันออกน้ำเพื่องนี่เขาน่ะเนาะ ตายหลอนมึงเอ้ย
มันยากเว้ย
มันแหน่น
ยาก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 มาพี่มาพี่
เขาสิจับไว้เจ้าเจ้ามากวาดลงมา
นี่นะฮุบอะไรตีนผีขึ้นไปผีแถว
บอสเอาตัวสูงมันลง เดี๋ยวเห็นแล้วตรงนะจับลงมากด
ใครเนี่ยแต่มันล่มมันหนาวสั่นสำสิค่าย น้องบัวพา มึงจะแบกขึ้นติ ห้ามห้ามคนละข้าง ห้ามเอาคนละข้าง นักบอก
ธรรมดา
ซ้ำข่าวสอบหนึ่งอยู่บอก บ่แม่นว่าเจโบว่าเอาได้อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งซอยกันพี่น้องเอ้ย ความเสียหายที่เจโบได้หลับนั้นบ่แม่นของน้อย เข้าออกพี่น้องเอ้ยคันบ่มาฮุบเพื่องก็คือสิบ่ฮู้ดอกว่าเข้าออก เบิ่งพี่น้อง มีแต่เม็ดขาวพี่น้องเอ้ยพู้น น้ำเพื่องนี่มีแต่เม็ดขาว เม็ดขาวอีหลีรอ โพดโพนะพี่น้องขนาดนั้น อ้าโธ่ ข้าวนี่คือสิเสียหายบ่เว้า ถ้าได้สอบผู้บ่จัก พี่น้องเอ้ย โพดโพแท้ มีแต่ข้าวปืดไปในไสก็มีแต่ข้าว มีแต่ข้าว มีแต่น้ำเสียพี่น้องเอ้ย เหี่ยก็เหี่ยอีหลีหลอ ออกก็ออกโพดออกโพ บ่เคยฮู้บ่เคยเห็น บ่เคยเห็นกับพ่อ ข้าวนี่ออกเท่าได้สอบผู้บ่จัก มีแต่ข้าว ปืดไปในไสก็มีแต่ข้าว มีแต่เม็ดข้าวพี่น้องเอ้ย ตายแล้ว อันนี้ ชิบหายวายวอดเลย ตาย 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 หมากข้าวคูอยู่โขบโขบอยู่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งซอยเจ๊โบนะพี่น้องเอ้ย มันจะหมากข้าว โขบโขบลงปืดไปในไสก็ได้ สร้างเป็น โพดโพ มึงเนี่ยพี่น้อง ออกเป็นกองเป็นกอง แต่ข้าวบ่ผ่าเอ้ย ตายแล้วอัน โพดโพ ปืดไปนำเฟือง มีแต่ข้าว มีแต่น้ำ ข้าวออกอีหลีหลอ บ่แม่นเว้าเอาเนาะพี่น้อง ความจริง ตาย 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 นี่ออกเป็นหมัดเป็นอันนี้ก็มี ออกเป็นจุกเป็นอันนี้ เป็นห่วงเลยก็มี สิรับทางยืนแล้วชาวบ่พากัน อ่ะ ขนเฟืองก่อนพี่น้องเอ้ย ยังบ่แล้ว ใกล้เนี่ยจะได้สุงมาขนบาดนี้ ขนเฟืองก็บ่แล้วซ้ำพี่น้องเอ้ย เมื่อยแฮง บ่แล้วซ้ำ ไว้มื้ออื่น เดี๋ยวเฮาก็สิลงไปหาปล่อยเอางัวเนาะ เอางัวมาผูกพี่น้อง จ้า เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกลางทุ่ง โอ้ สาวบัวพาพี่น้อง ตอนนี้ตะเว็นกำลังสิตกดินพี่น้อง สาวบัวพาย่างสิไปปล่อยเอางัวขึ้นกินน้ำพี่น้อง โอ้ย เมื่อย ก็ขอบคุณทุกหม่องทุกบ่อนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมเนาะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง สวัสดี